สวัสดีจ้าสมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัด สมื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ ตลาด บ้านนางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้องเดี๋ยวยายหัดสิพาไปสอบถามเมืองราคาผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายหัดสิพาไปเลาะเบิ่งน้องพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้มันซื้อขายกันแบบใดราคามันเป็นแบบใดพี่น้องเดี๋ยวยายหัดสิพาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง
เจ้าของหัน
แม่ลูกพี่น้องลูกซาโลเลยางดีพี่น้อง
ครับผมครับ
ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้14,500ครับผม
เปิดไว้14,500เนาะ
ต่อรองได้นิด
ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องเปิดราคาเปิดไว้14,500
ครับผมครับ
แม่ลูกพี่น้อง
พ่อเลี้ยงพ่อท่อม
เออคักๆลูกซาโลเลเด้อพี่น้อง งามๆเลย ราคาต่อรองได้พี่น้องราคา งามๆเลยขอเบอร์ติดต่อค่ะ
087ครับ
087
218
218
6052ครับ
6052สนใจโทรหาห้อย
หอยล้านมานอนครับ
หอยล้านมานอนเด้อ สนใจโทรหาหอยล้านมานอนได้เลยจ้า อากาศคึกคักดีพี่น้อง เริ่มคึกคักแล้วเป็นจะได้ลือ
ดีหรือไรสำบายคือเก่า
เหรอ งัวแม่สาวพี่น้องงัวแม่สาวงัวเลี้ยง ข้างนั้นก็ซาโลเล บรรยากาศทางนั้นต่อรองกันพี่น้อง
อะไรเลย
อันยังโมหูได้พอ ท่านได้ถามอยู่ จักเป็นของไผ โอ้ยออกกล้องพร้อมเด้ เอาออกช่องเลยส่งขาด
นิยมคุณตีเจ้ามักจังซี่เห็นวะ
อันนี้ของเขา
เอาขายเพิ่นบ่ได้นี่
ครับ
เท่าไหร่ล่ะล่ะเท่าไหร่นี่
ขายเพิ่นตัวละ5,500ครับ
ตัวละ5,500นี่พี่น้องราคาตัวละ5,500 ซาโลเลพี่น้อง
ตัวละ5,500
ตัวละ5,500พะนะ ห้วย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 จบเจียได้ทางนั่น เออ มันหวงลูกแล้วล่ะ เออ
5,500ครับ
ขายได้ร้อย
<laughs> นี่บาทมาเสียไปแลกหัวอาหารนั่น
แม่น แรกว่ามันตอนที่ขายเลยว่า8,000มันขายแล้วตัว
บ้า
5,500
<laughs> 5,500
ห่างตีเอาแล้วห่างตีเอาไปลงเพียงแล้ว
พี่น้องราคาตัวละ 8,000 เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ตัวละ 8,500 ว่าสันซาโลเล่พี่น้องอ้วนๆเด้
เสื้อพ่อค้าเสื้อหมาดีกว่า
<laughs> นี่เจ้าเท่าไรล่ะนี่ไอ้ม่วน 5,000 ไป เออนี่ก็ 5,000 ไปว่าสันพี่น้อง 5,100 ตัวผู้พี่น้อง 5,100 ว่าสัน ป้าของน้องสั้นเด 5,100
5,100เบิดบ่เด้ขายมือนึงเบิดบ่ เบิดมันบ่รุ่นนี่
โอ้ยนี่แหละพอดีอ่ะ
พอดีเลยเนาะ
แต่ก่อน
เข้าไป
ใส่ละห้อยบ่นนี่บ่ นี่บ่
เจ้าบ่แม่นบ่
ใส่แม่ลูกเจ้านั่น
นี่แหละแม่ลูก เพราะว่าไอ้พวกเงินเราสิขายข่อยแต่ละเรายืนต่อ มันก็เอาแม่ลูกแล้ว ต้อง3,000
นี่บ่แดงๆนะบ่
นี่ครับแม่ลูก
โอ้นี่
แม่นี่ลูกแดงๆงามๆนี่
นี่บ่เออแม่ขาวนี่ แม่ขาวลูกสีแดง
500
26,500 26,500ว่าซั่นพี่น้อง ราคาต่อรองได้บ่นี่เนาะ
ต่อได้
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนิดหน่อย นี่เบิ่งดูลูกมันทรงลูกงามลูกงามคักยาวกว่าพี่น้อง
สีก็ดีกว่า
ยาว หนังหนาสีสวยพี่น้อง มัน นี่เบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ต่อรองได้085
643
643
5887
5887สนใจโทรหาหอยวนเด้อพี่น้องเด้อมึงแน่ล่ะ งามงามแม่ลูก
ตัวละ13
ถือตัวละ13ไปปลายๆนึงพี่น้อง สองตัวแยกก็ขายเนาะ แยกก็แยกยังโทรมาคุยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็แพงแล้วแยกก็ขายตัวนึงแพงแล้ว
นั่นแล้ว
แยกขายมัน10ตัวละ15พอแล้ว
คันแยกขายตัวละ15ว่าซั่นพี่น้องนี่โอ้ย15มันก็พอซื้ออยู่เด่น ตัวน้อย
แยกขายตัวละ15
ถ้าแยกตัวละ15เด้อพี่น้องเด้อหันแยกถ้าเอาไปยก จังบ่แพงเอาไปทั้งแม่ทั้งลูกนี่
แยกขายก่อนขายก่อน
<laughs> เอาสนใจโทรหาหอยวนได้เลยจ้ะ ค่ะได้ยังมาได้ยังมาคะ
โอ้
ได้อะไรมา
เด็กงัวสองตัวเบิ้ลแล้วครับ
ขายแล้ว
ครับ
ป้าดหอยทองคือหมานเด้อ
หมานหมานจังวะ
เนาะ
ขายเอาแต่ค่าน้ำมัน
ขายเอาแต่ค่าน้ำมัน
ยัง
จ้า
เขาก็ซื้อตัวเนาะ
เออ
เออ เขาจะเอาไปกำไรเลยเสยแหละ ครับ
เอาคือเป็นตะอันนั้นแท้คือเป็นตะแหแต่ตื่นคนแท้
งวกอยู่นี่มันอยากไปอยู่
เนาะ
งวกอยู่นี่อยากนั่นอยู่ใหญ่
ขายแล้วที่นี่ เท่าไรละซ้ำนี่ โอ้ 11,000 นี่เบิ่งราคาควายพี่น้อง ตัวละ 11,000 ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายวัวควายอยู่ตลาดนางัว
บ่โทรบอก บ่ ข่อยบอกว่าเราอยู่คืนนี่ เราข่อยบ่ลงไปเบิ่ง ข่อยงัวข่อยอยู่คอกใต้พุ้น อยู่ห้วย
ก็ขาย 31 โอ้
เอาสิเบิ่งงัวงามเลย ไปไล่หนีแนวนี่
คนที่เขากินมันจะงำผมครับ
อีเปิดเท่าไหร่เนาะจ้านี่
เซาเดียว
เปิดไว้ 20,000 พี่น้อง 20,000 เพิ่นว่าซาวเดียวว่าซั่น เปิดไว้ 20,000 ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่สาว แม่สาวอยู่บ่นี่
สาว สาว สาว
แม่สาวว่าซั่นพี่น้อง
6,000 บ่ได้บ่
ใส่ครับ
ของพ่อยันพี่น้อง ราคาเปิดไว้ความสูงก็สิอยู่ประมาณ 135 บวกเด้อพี่น้องเด้อ ความสูง ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
087
087
860
860
7727
7727 สนใจโทรหาห้อย
สายัน
สายัน
มันเป็นผู้
สนใจโทรหาห้อยสายันได้เลยเด้อจ้านี่ งามๆ ฮู้อยู่พี่น้อง ฮู้
เอาเดี๋ยวหาหม่องตีสักวันจังมาต่อดอกกัน
บาด บ่ได้ซื้อไปเลี้ยงพะนะ
บ่ ซื้อเนื้อได้นี่
แม่นงัวเนื้อเขาก็ซื้อ เอ้ย ตัว 13 14 ก็เห็น นี่แม่นี่เขาจะขาย 16
เอา
การซื้อขายวัวควายพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์
โอ้ย กัน 900 แล้ว
เอ้า
ก็เลยก็ให้มาโหลด
โอ้ย ก็ให้เราเนี่ยว่างั้นถึงว่าปากกันนะ
ให้ถือกมองมันขายปั๊บเลยแหละ
ว้าย เศร้าได้หน่อยนี่
ซาโลเล่
นั่น
ถ้าว่าขาย ขายเท่าไหร่ 14
นั่น
ตกลงของไผล่ะเน็ต เด้ เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิด 28
เปิด 28 เปิดไว้ 28,000 ต่อรองได้พี่น้อง ทั้งยาวทั้งใหญ่ ปาด มันเป็น 160 พุ่นบ่นี่
150 ได้
150
บวกอยู่แล้ว
150 บวกพี่น้อง ความสูงเด้อ ความสูงนะ ตัวบักใหญ่ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้อง สมัยใหญ่คักเลยพี่น้อง ยาว ตัวบักใหญ่ ยาวพร้อม ราคาก็ต่อรองได้ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ ขอเบอร์ติดต่อจ้า
093
093
448
448
8172
8172 สนใจโทรหาหอยข้างเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาหอยข้างได้เลยจ้า เบิ่งเหงาหางเพิ่นโลด งัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ งัวใหญ่ เพิ่นยืนบังมิดฮอดบ่เห็นฝั่งทางนั้นเด้พี่น้อง
จะว่าเท่าไหร่
เพิ่นฮ้องเท่าใดก็เนาะ ข้อยก็ลืม
นี่บ่
ป๊าด ลูกมันกินนมหลายเด้เนาะ พี่น้อง ลูกมันกินนมหลาย
ฝันเอาสมอง เออ แกนัดสองก็เฮียโลดแล้ว
เท่าไหร่ล่ะนี่
เปิดไว้ 15 จ้ะ
เปิดไว้ 15 แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวแม่คือตัวผู้
แม่
ลูกตัวแม่อย่างดีเด้พี่น้อง ลูกมันกินนมหลาย
กินนมหลาย งัวแต่ได้ลูกสามตัว
เบิ่งลูกมันแน่นี่ แสดงว่าลูกมันกินนมหลายอีหลีนี่พี่น้อง
โพดงัวเหล่นั่น
งัวซาโลเล่มันสิกินนมเก่งพี่น้อง ลูกมันตันๆ แต่แม่มันก็อยากตกน้ำเลี้ยงแน่ เพราะว่าลูกมันกำลังกินนม
กินนมดีปล่อยเด้ ไปก็ปล่อย
แม่นบ่ ปล่อยลงใส่หมู่โลดติ
ยังมื้อแลง
ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่ออง นิดหน่อยอยู่บ่
ก็ได้นิดๆ
ต่อได้นิดๆ แต่ว่า
ใกล้เฮาน่ะส่งให้อยู่
เออ อยู่ใกล้ๆ แถวใกล้ๆ นี่ส่งให้พี่น้อง เออ
ฮ้องไว้ 1500
บ่ ฮ้องไว้
ฮ้องไว้ซื่อๆ 105,500
15,500 เด้อพี่น้องเด้อ ราคาเพิ่นฮ้องเด้อ ราคาเพิ่นอยากต่อได้นิดหน่อย สงสัยสิเป็นหลักร้อยพี่น้อง
หลักร้อย
หลักร้อย ต่อได้หลักร้อยเด้อ
บ่ฮ้องหลายตามสภาพผ้า
เบิ่งตามเนื้อผ้าเอาโลด เบิ่งเอาโลดพี่น้องนี่ เบิ่งเอาโลด แต่ลูกมันคัก มันเป็นงัวเลี้ยงลูกเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะแม่ออง
ปุ่นกองอันเนี้ย
โอ้ย พี่กองเงื้อพี่น้อง
กองสี่กอง
เจ้าบ้าครบเป็นใครยังเนี่ย จะเอาเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่
พี่น้อง อันนี้กระบือพี่น้อง อันนี้กระบือ
เท่าไหร่
ตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้ ผู้ล้วนๆ
เท่าไหร่
จบ
ห่วย มีแม่อยู่ตัวนี้ แม่ตัวหนึ่ง
จ้ะ แม่ตัวหนึ่ง
แม่ตัวหนึ่ง กองนี่เท่าไหร่ล่ะกอง
กองนี่เพิ่นฮ้องไว้ 25 ว่าซั่นจ้ะ
กองนี่ไว้ 25,000
มันหลายตัว เพิ่นฮ้องไว้หลาย คันไปส่งก็คือรวดเดียวโลด
เออ 25,000 พี่น้อง
เนาะ อยู่อันนี้
25,000
แต่บ่ไปส่งไกลเด้อ
แต่บ่ส่งไกลว่าซั่นพี่น้อง
ใกล้
ได้เป็นกองนี่นี่
กองอาญะอยู่
กองอาญะ ป๊าดพี่น้อง 20,000 ตัวผู้ ผู้สามแม่หนึ่งพี่น้อง ผู้สามแม่หนึ่ง
สี่กอง
สี่กอง <laughs> แม่นี่แม่ม่าน
เปิดไว้ 16,500
แม่ม่านนี่เปิดไว้ 16,500 16,500 พี่น้อง แม่ม่าน
ม่านอันนั้นอยู่ดอก เบิ่งมันหยันแหม
เออ
ของมันน่ะ
เออ มันดิ้นแล้วเนาะ นี่พี่น้อง
มันบ่มีน้ำนอนว่าซั่นโลด
บอกเพิ่นว่าบ่มีน้ำนอนแม่นบ่
โอ้ย บ่มีน้ำ
โอ้ ตำนี้ก็สิมีแค่หม่องนี้เนาะ
นั่นล่ะ ไปเอานอนน้ำทางเฮาก็ตกเก็บ
บ่ได้นอนน้ำพี่น้อง งัวควาย ควายบ่มีน้ำนอน มันหน้าแล้ง มันหน้าแล้ง โอ้ โอ้ยเนาะ นี่พี่น้อง คักอยู่ได้แม่ม่านล่ะ มีแต่ถ่าไปกินน้องเท่านั้นตัวนี้ ขอเบอร์ติดต่อจ้ะแม่ออง
084 จ้ะ
084
393
393
5164 จ้ะ
5164 สนใจโทรหาแม่อองเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาแม่อองได้เลยจ้า
จับไปอยู่